กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song นะฮะ
ครับ
ซึ่งการที่คนไทยในสมัยนั้นเนี่ยไม่คุ้นชินกับอาหารประเภทเนื้อสัตว์เนี่ย
อืม
นะก็อย่างที่บอกไปในท้ายช่วงที่แล้วนะเป็นเรื่องธรรมดาแต่นะฮะก็เป็นที่เหมือนกับตลกขบขันของแขกของอาคารุกะนะที่มาจาก
ครับ อืม
ทางชาติตะวันตก
อื
นะครับ
ม
เขาจะมี โครงเลี้ยงโต๊ะปีใหม่ในปีพุทธศักราช 2417 นะก็แซวๆเย้าๆกันเล่น
ครับ
นะครับเขาเขียนไว้ว่าเสวยอะไรอร่อยบ้างเล่าจ๋า
อืม อืม
เล่าจ๋านี่ไม่ใช่เหล้าแอลกอฮอล์นะเหล้าคือแบบเล่ามาสิ
ฮะ อ๋อ
คือกินอะไรอร่อยบ้างเนี่ยเล่ามาสิ
ไหนเล่ามาหน่อยนะฮะ
เรา แกะไก่หมูโคปลาห่านปิ้ง
อืม
ดูเนื้อแน่นหนักหนาเหนียวหน่อย
อ่า
เคี้ยวไม่ไหวคายทิ้ง อ่อนยุ่ยจึงดี
อืม
จะเสวยขอให้ท่านทรงระวัง
ครับ
สิ่งที่เหนียวแข็งกังอย่าเคี้ยวสงสารพระทนยังงอนเง่นอยู่นอ จงช่างกำลังเคี้ยวอย่ากล้ากลางประชุม
อืมก็
ก็อะไรที่มันเคี้ยวไม่ไหวก็บ้วนทิ้งมา
อย่าฝืนใช่
นะเดี๋ยวมันจะฟันเดี๋ยวจะ
ใช่
โยกเยิกไป
คือให้ประมาณตนเองด้วยในการกินนะฮะ
ประมาณนั้น นะฮะ ครับ
ครับแม้ว่าการเลี้ยงโต๊ะนะครับเป็นสิ่งที่ใหม่แล้วก็ยากสำหรับเจ้านายไทยในสมัยนั้นนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นนะครับว่าการพัฒนาแล้วก็การพยายามปรับตัวให้ทัดเทียมชาวตะวันตกเนี่ย ก็ อีกทั้งเนี่ยเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์
ครับ
ในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์อีกด้วยและชาวต่างชาติที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีนะครับกับราชสำนักอะก็เปรียบเสมือน ย่อระยะทาง คือเหมือนแบบเราก็ต้องจูนให้เข้าหาเขาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเปรียบเสมือนที่เขาจัดโต๊ะเงี้ยก็คือย่อให้มาอยู่คุยกันแล้วก็เชื่อมวัฒนธรรมกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ
นะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่รายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังนะฮะกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ